สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ เดี๋ยวครูเนยเปิด Facebook ครูเนยเปิด Facebook เพราะอ่านแชท ในคอมเมนต์ไม่ได้ ต้องเปิดในมือถือ ใครมาแล้วมาสวัสดีทักทายกันได้นะคะ สบายดีกันไหม สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ใครไปเที่ยวที่ไหน พิมพ์มาบอกครูเนยนะ พิมพ์บอกได้นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เมื่อวานวันเสาร์ Saturday หยุดกันแล้ว ทำอะไรกันบ้างคะ วันนี้นะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะครูเนยจะพาเรียนคำศัพท์นะคะ จากนี่มีกันหรือยัง boxes card คำศัพท์นะคะของอ่านของฟังพูด2นะคะ มี 150 คำนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ถ้าเราจำได้นะคะอันนี้เซตหนึ่งนะคะ เซตหนึ่งจะอยู่ตรงนี้เซตหนึ่งมีสีเขียวๆเนี่ยเซตหนึ่งกับเซตสองนะคะ รวมแล้วนะ1เซตจะมี 150 คำ 2 เซตก็มี 300 คำ 300 คำนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าจำได้หมดและใช้ได้จริงประยุกต์คำศัพท์ได้เนี่ย สามารถ สื่อสาร communicate ภาษาไทยได้ระดับ fluent ได้เลยนะคะ เอาละเอาละมาอย่าลืมนะคะ ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกับ Thai Kids Academy วันนี้ครูเนยก็จะพาทุกคนมาเรียนอ่านและเรียนฟังพูดด้วยกันนะคะ เป็นหนังสือนิทานที่ครูเนยเพิ่งได้มาใหม่นะคะเขียนโดยคุณ Milky Way นะคะ เขียนโดยคุณ Milky Way นี่ ผู้เขียน Milky Way นะคะ เรื่อง สวัสดี ซานี่วอะสวัสดออีดี สวัสดี Hello สวัสดี ฉันคือ กระรอก squirrel เนี่ยเป็นนิทานสองภาษานะคะ มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ใครอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถ inbox มาได้นะคะ จริงๆแล้ว เป็นเพื่อนของแอดมินของเรานะคะ เขาฝากมาเนาะคุณเนยเลยเอามาเล่าให้ฟัง ใครกำลังมองหานิทานสองภาษา If you want to learn Thai from Thai and English language book นะคะ you can direct message to us because I don't know detail <laughs> นะคะ คุณเนยไม่รู้เหมือนกันว่าสั่งซื้อหนังสือที่ไหน สวัสดีค่ะ คุณน้องปาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนนิทานกันนะคะ ทุกคนดูสิคะ มีสัตว์กี่ตัว มีสัตว์กี่ตัวอยู่นี้ โอ้ สัตว์คือ animal มีสัตว์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีสัตว์ห้าตัว มีช้างหนึ่งตัว กระรอกสี่ตัว เขาบอกว่าไงบ้างนะคะ เขาบอกว่า ฉันตัวเล็ก ฉันตัวเล็ก I am small ฉันตัวเล็กเนาะ อันไหนอีกนะ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ตา ตา หู หูคือ ear ตาคือ eyes แขนคือ arm แขน อ่ะนะคะ สองตา สองหู สองแขน นี่นะคะทุกคน เอาละนะ เขาบอกว่า ตาโต have big eyes นี่กระรอก กระรอกมีตาโต big eye ตาโต คุณเนยเหมือนกระรอกไหม อ่ะเขาบอกว่าไงอีกนะ และมีหางฟู เห็นไหมคะ และ มีหางฟู ฟูคือ ฟัชชีเนี่ยนะคะ หรือก็แปลว่า fluffy ก็ได้เนาะ มีหางฟู ฟูก็คือมันฟูเหมือนผมคุณเนยอะผมฟู ผมฟูเป็นแบบนี้ผมฟู อันนี้ผมเรียบ อันนี้ผมฟูอย่างเงี้ย นะคะ มีหางฟูเห็นหางไหมคะ หางคือ tail เนาะมีหูมีตาหางยาวเห็นไหมหางยาว long tail สวัสดีค่ะพี่จูสวัสดีค่ะ มาฟังนิทานด้วยกันนะคะใครว่างวันนี้เนาะวันอาทิตย์ไม่มีงานก็มานั่งฟังนิทานเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะใครที่กำลังฝึกทักษะการสอนอยู่นะคะเอาไปสอนลูกสอนสามีนะคะสอนนักเรียนก็ได้เนาะใครที่ซื้อคอร์ส Thai Kids Academy ไปนะคะอบรมเรียนอบรมครูภาษาไทยเสร็จแล้วก็ไปลองสอนบ้างนะมาดูทักษะการสอนของครูเนยได้นะคะก็เอาไปปรับอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอานะคะทิ้งไว้ให้ครูเนยอันไหนดีก็เอาไปปรับไปใช้นะคะ เอาล่ะทุกคนมาครูเนยพาดูอยู่พาดูก่อนกระรอกเห็นไหมคะกระรอกกินแอปเปิ้ลโอ้ ฉันชอบกินผลไม้นะคะ ฉันชอบกินผลไม้ I like to eat fruits นะ I like to eat most fruits ฉันชอบกินผลไม้แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็ชอบถั่วทุกชนิด nuts ด้วย ชนิดก็คือ types every type of nuts ถั่วทุกชนิดนะคะถั่วทุกชนิดชอบกินมาก หูฟังคุณเลยตก เอาละต่อมา อันนี้ค่ะเต้นแดนเต้นแดน ทุกคนเห็นไหมว้าวกระรอกกับ seeds นะคะ seeds คือเมล็ดนะและ เมล็ดพืชต่างๆ and seeds ไหนเมล็ดพืชกระรอกชอบกิน อันต่อมา อันนี้ค่ะ ถ้าฉันอยู่เมืองร้อนฉันจะมีกินทั้งปี ถ้าฉันอยู่เมืองร้อน if I live in the tropical city เนาะเมืองร้อนนะคะ warm climate like that ฉันจะมีกินทั้งปีนี่ นะคะภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้เลย if I live in a warm climate I have my food all year round โอ้ยมีความสุข happy เห็นไหมกระรอกเล่นน้ำโอ้ มีความสุขว่ายน้ำว่ายน้ำ swimming เนาะ อันนี้ค่ะ ว้าว ทุกคนเห็นไหมคะ อาหารอยู่ตรงนี้ ถ้าฉันอยู่เมืองร้อน if I live in warm climate I'm happy with that ฉันจึงไม่ห่วงอะไร ฉันไม่ห่วงอะไรเลยกระรอกบอกแบบนี้ อันนี้ค่ะ โอ้ ถ้าฉันอยู่เมืองหนาว if I live in a cold climate มีหนาว ทุกคนเห็นไหมกระรอกอยู่บ้าน ข้างนอก หิมะ มีหิมะตก เห็นไหมคะ ฝนตกคือ rainfall หิมะตกก็คือ snowy หิมะตกนี่ ถ้าฉันอยู่เมืองหนาว แดนแดนแดน ฉันจะต้องกักตุนอาหารตอนหน้าร้อน ฉันจะต้องกักตุนอาหารตอนหน้าร้อน I have to find my food in the summer เห็นไหมคะ ต้องตุนอาหารตอนหน้าร้อน หน้าร้อนคือ summer นะ โอ้ นี่นี่นี่ เพื่อเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาว เพื่อเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาว and store them for the winter and store them for the winter หน้าหนาวก็คือ winter นะคะ winter หน้าหนาว เด็กๆเห็นไหม หน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมคะ มีหิมะตกอยู่นี่ อันนี้คือหิมะสีขาว ใส่เสื้อแขนยาว นี่กระรอกมีอาหารกินแล้ว กักตุนอาหารไว้แล้ว อันต่อมา อันต่อมา แดนแดนแดนโอ้โห เท่มาก ใส่แว่นด้วยทุกคน เท่มาก ใส่แว่นด้วย เห็นไหมคะ ว้าว ฉันชอบขุดหลุมลึกๆ I have to dig a deep hole everywhere โอ้ ขุดหลุม dig a deep hole เนาะ ขุดหลุมลึกๆ เห็นไหมคะ ว้าว เด็กๆ ทำไมกระรอกขุดหลุมคะ Why squirrel dig the hole ทำไมคะ โอ้ ใครรู้บ้าง ติ๊กตัก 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 กระรอกขุดหลุมเพราะว่า นี่ ขุดหลุม แล้วเอาอาหารของฉันไปฝังไว้ในทุกที่ Dig a hole and hide my food in there เห็นไหมคะ ซ่อนไว้อาหารอยู่นี้ อาหารซ่อนอยู่ในหลุม นี่เลยนี่เลย อันต่อมา บางทีฉันก็ขุดหลุมเปล่าเอาไว้หลอกสัตว์อื่นๆ Oh, sometimes I even dig an empty hole just to trick other animals. เห็นไหมคะ Sometimes บางครั้ง สัตว์อื่นๆ other animals หลอกคือ trick นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหาร หลอก หลอกช้าง หลอกกระต่าย เห็นไหมคะ หลอกช้าง หลอกกระต่าย ข้างในนี้ ข้างในนี้ ไม่มีอาหาร ไม่มีฟู้ดนะคะ อันไหนคะ เพื่อให้อาหารของฉันปลอดภัย not to get to my food เนาะI hide because I don't want other animals get my food เห็นไหม ติงดิงดิงดิงนี่ อาหารอยู่นี้ ตรงนี้ไม่มีอาหาร กระรอกน้อยบอกว่า แดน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  ฉันแอบอาหารเก่งมาก จนตัวเองก็ลืมว่าเอาไปแอบไว้ที่ไหน โอ้ ฉันซ่อนใช่ไหมฉันซ่อนอาหาร ฉันแอบอาหาร ฉันซ่อนอาหารเก่งมากI hide them so well เก่งมากเลย very well very well ฉัน I hide them so well that even I myself forget where they are. เห็นไหมคะเด็กๆ นี่ ฉันมีความสุข ใส่เดรสสีชมพูด้วย เล่นกับเพื่อน ตัวนี้ตัวนี้ นี่ วันนี้ใส่เสื้อสีชมพู วันนี้ใส่เสื้อสีชมพู พอหมดหน้าหนาวเข้าสู่ฤดู นี่อ่านว่าฤดูนะคะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เจ้าเมล็ดพืชกับถั่วของฉันก็ออกใบ After winter is gone and spring approaches, my seeds and nuts turn into sprouts. Sprouts อันนี้แปลว่าเกิดใบอ่อนนะคะ เกิดยอดอ่อนขึ้นมานะคะก็คือพอหมดฤดูหนาว ไม่หนาวแล้วนะ ตอนไม่หนาวแล้วนะคะเด็กๆ เข้าสู่สปริงเนาะเมล็ดพืชนี่นะคะนี่เมล็ดพืช เมล็ดก็คือ seed นะมัน turn into sprouts กลายเป็นยอดอ่อนเห็นไหมคะมียอดอ่อนยอดอ่อนยอดอ่อนเอ็นดูน้องกระรอกใช่ไหมคะ น่ารักเนาะคุณเนยชอบกระรอกนะคะ คุณเนยรู้เด็กๆหลายคนชอบกระรอก ตอนเราเล่นเกมBucket ใช่ไหมคะ เด็กๆ Tower Defense กระรอกเก่งมาก คุณเนยอยู่ทีมกระรอกนะเอาล่ะเขาบอกว่า ทุกคนทั่วไป เลยเรียกฉันว่า This is how everyone knows. โอ้ ฉันเท่มากเลย ใส่จีนส์ด้วยใส่ชุดยีน Jean is jeans นะคะเออใส่แว่นตา ใส่ผ้าพันคอ แล้วก็ใส่ชุดยีนทุกคนเรียกฉันว่า Everybody call me เดนเดนเดนนักปลูกป่าโดยไม่ได้ตั้งใจ นักปลูกป่าโดยไม่ได้ตั้งใจ A tree planter without doubt. น่ารักที่สุดดูสิ น่ารักไหมกระรอกกระรอก เดี๋ยววันนี้คุณเนยสอนเด็กๆวาดรูปกระรอกดีไหมคะไหนไหนไหนมา คุณเนยสอนวาดรูปกระรอกนิดนึง มาก่อนอื่นก่อนอื่น คุณเนยจะวาดรูปกระรอกสองตัวนะคะ กระรอกสองตัว เอาละเอาละเดี๋ยวรอหน้าจอขึ้นโอเคคุณเนยดื่มน้ำแป๊บหนึ่งรอก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน คุณเนยสอนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง mean a moment เดี๋ยวก่อน a moment as well นะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อร่อย ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดีต่อสุขภาพ เอาล่ะทุกคน อันนี้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ อันนี้บ้านกระรอก อันนี้บ้านกระรอกเช่นกัน ครูเนยมีบ้านกระรอกสองที่นะคะ นี่ต้นไม้ ต้นไม้ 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 ต้นอะไรดีคะเด็กๆ ต้นผลไม้รวมดีไหม all fruit ต้นแอปเปิลอยู่ตรงนี้ โอ้ แอปเปิลโอ้ ต้นองุ่นว้าองุ่นไม่ได้เป็นต้นนะเนี่ย แต่ครูเนยอยากจะวาดองุ่น เด็กๆชอบกินองุ่น จะได้รู้ว่า grapes คือองุ่นนะคะองุ่น อันนี้เป็นองุ่น องุ่น มีอะไรอีกนะ ต้นทุเรียนดีไหมโอ้ ต้นทุเรียน โอ้โห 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 ต้นทุเรียน น่ากลัวมาก ทุเรียน อ่ะ คุณเนยใส่สีก่อน นี่ อันนี้ทุเรียน ทุเรียนสีเขียว ต้นทุเรียน เห็นไหมคะเด็กๆ สไปกี้แบบนี้นะ คือหนามนะคะ หนามทุเรียน หนามทุเรียนเยอะมากเลย อันนี้เป็นองุ่น ส่วนอันนี้เป็นแอปเปิ้ล สวยมาก น่ารักมาก เอาละมาทีนี้ครูเนยสอนเด็กๆวาดกระรอกนะคะ กระรอกทำแบบนี้นะ ทำหู นิดนึง ทำหู นี่ แล้วก็ทำหน้า ทำหน้าแบบนี้นะคะ ทำจมูก ทำปาก ทำแก้ม ทำแก้ม อันนี้ตา ตา อันนี้ตัวกระรอก อันนี้เป็นแขน นี้เป็นหาง น่ารักไหมกระรอกครูเนย เอาละเอาละมาครูเนยระบายสีนิดนึง brown color นะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลคือ brown color สีน้ำตาล สีส้ม สีส้ม อันนี้ใส่สีส้มด้วยหางกระรอกสีส้ม หางกระรอกสีส้ม ครูเนยใส่สีเหลืองนิดนึง แล้วก็ตัวสีส้มนะคะ แต่กระรอกกระรอกอยู่ข้างบนต้นไม้ นะคะ ต้นไม้คือ tree ใช่ไหมต้นไม้คือ tree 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 ต้นไม้ ต้น ปอโอนอต้น ต้นต้นต้น แล้วก็ไม้ มอไอไม้ ไม้ไม้ไม้ ต้นไม้ tree อ่ะกระรอกข้างนอกบ้าง ทีนี้คุณเนยพาเด็กๆวาดกระรอกด้านล่างนะคะกระรอกด้านล่างวาดแบบนี้ทำทรงผมก่อน อันนี้เป็นผมกระรอกนะคะ อันนี้เป็นหูกระรอก อันนี้เป็นหูกระรอก อันนี้เป็นหน้ากระรอก อันนี้เป็นหน้ากระรอก จมูก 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 nose นี่ แล้วก็เป็นตากระรอก โอ้โห โอ้โห กระรอกคุณเนยน่ารักไหมคะทุกคน นี่ ขอขยับนิดหนึ่งนะคะ ตรงหูเติมนิดนึง ทีนี้ตัวกระรอกนะคะ ตัวกระรอก ตัวกระรอกทำแบบนี้ อันนี้เป็นขากระรอก อันนี้เป็นมือกระรอก อันนี้เป็นอีกมือกระรอก มีมืออีกข้างหนึ่ง ถือเมล็ดด้วย นี่ แล้วก็ต้องมีหางใหญ่ๆ หางกระรอก เสร็จแล้ว น่ารักไหมคะกระรอกครูเนยอันนี้เป็นพุงกระรอก <laughs> ใส่กางเกงด้วย กระรอกครูเนยใส่แต่กางเกงไม่ใส่เสื้อโชว์พุงเด็กๆ <laughs> เอาละมาระบายสีกันนะคะนี่ หูกระรอกอยู่ตรงนี้ หางกระรอกอยู่ตรงนี้ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลคุณเนยใส่สีน้ำตาลก่อน brown color สีน้ำตาล ไหนสีน้ำตาลสีน้ำตาล ใส่กางเกงสี จุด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 นี่กางเกงลายจุด ปากนิดนึง แล้วก็ระบายสีระบายสี เอาละน่ารักไหมคะ yellow คืออะไรคะสี yellow yellow คือสีเหลืองจำได้ไหมสีเหลือง yellow เนาะ อุ้ยอันนี้สีส้มเด็กๆทุกคนจำได้ ทุกคนจำได้สีส้มนี้ง่ายมาก เนาะโอ้น่ารักมากสีส้ม เอาละเอาละไหนคุณเนย เปลี่ยนปากกาเล็กนิดนึง นี่โอ้โห น่ารักมากกระรอกบ้องแบวที่สุด เห็นไหมหางใหญ่ๆหางฟูฟู fluffy fur หางฟูฟู กางเกงสีแดงเรียบร้อยต่อไปตรงนี้ตรงนี้ ผลไม้นะคะเป็นเมล็ดนะคะเมล็ดคือ seed เป็น nuts nuts คือถั่วนะคะ nut คือถั่วกระรอกชอบกินถั่ว คุณเนยทำกางเกงนิดนึง กางเกงลายสตรอเบอรี่ เชอรี่ ลายอะไรก็ไม่รู้ เอาละเรียบร้อยนะคะกระรอกโอ้น่ารักมากมายเอาละเด็กๆจ๋ามาดูกันหน้าสุดท้ายนะคะนี่ กระรอกถามว่าเด็กๆชอบกระรอกไหม Do you like me at school or ชอบไหมคะโอ้ นี่กระรอกผู้หญิง กระรอกผู้ชาย หรือกระรอกตัวเมีย กระรอกตัวผู้นะคะ จบแล้วเรียบร้อยน่ารักมากหนังสือเรื่องสวัสดีฉันคือกระรอกนะคะ เอาละ ทุกคนจ๋า ก่อนจากกันคุณเนยแถมคำศัพท์ให้นี่มาจากนี้เลยนะคะใครสนใจอยากได้ box set นะคะบอกว่า ดูไลฟ์ครูเนยนะคะให้บอกไปเลยว่าครูเนยรหัส80จำรหัสไม่ได้ก็บอกไปว่าครูเนยนี่แหละนะเอาละนะคะแจกส่วนลดให้ด้วยนะคะใครสนใจก็ทักไปได้เลยนะคะอันนี้คือคำว่าจมูกแปลว่า nose กระรอกมีจมูกหนึ่งที่ใช่ไหมหนึ่งอันจมูกหนึ่งอันของกระรอกนะคะ เอาละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลากันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเนย ThaiKids Academy ขอลาไปก่อนนะคะใครชอบวิดีโอดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะทุกวันบ่าย 3 โมงจะมีทั้งนิทานวัฒนธรรมไทยแล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะติดตามกันได้เลยนะคะ วันอาทิตย์จะเป็นครูเนยส่วนวันอื่นๆก็จะมีครูหลายๆคนสลับกันมาแชร์ความรู้ดีๆให้ทุกคนฟัง ใครชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูเนยด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย